สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น คุณครูก็เลยต้องใส่ผ้าพันคอมา
Wow.
เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ และวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับฤดูหนาว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในฤดูหนาวเนี่ยเป็นอย่างไร และเราควรปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อถึงฤดูหนาว ค่ะ ก่อนที่จะได้รับความรู้วันนี้ คุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นเพลงสนุกสนุกเช่นเคยมาฝากเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำท่าประกอบเพลงกัน ในเพลง หนาวจริง พร้อมแล้ว ไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ ลองมาร้องแล้วก็ทำท่าประกอบไปกับคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะร้องแล้วก็ให้เด็กๆร้องตาม แล้วทำท่าตามไปทีละท่อนนะคะ มาเริ่มจากท่าแรกกันค่ะ ท่านี้ค่ะ หนาวหนาวหนาวอ่ะเด็กๆลองทำนะคะ หนาวหนาวหนาว อีกครั้งค่ะ หนาวหนาวหนาว พอถึงหน้าหนาวแหมมันหนาวจนสั่น พอถึงหน้าหนาวแหมมันหนาวจนสั่น ท่าต่อไปค่ะ ชี้นิ้วไปแบบนี้นะคะ หนาวนี่หนาวโน่นหนาวนั่น อีกครั้งค่ะ หนาวนี่หนาวโน่นหนาวนั่น มันหนาวจนสั่น อีกครั้งค่ะ มันหนาวจนสั่น ไม่รู้จะทำอย่างไร อีกครั้งนะคะ มันหนาวจนสั่น ไม่รู้จะทำอย่างไร ได้ไหมคะ ต่อกันเลยนะคะ เอาอย่างนี้ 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 ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ทำได้ไหมคะ ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไป จะหายหนาวเอ่ย แล้วทำงานไป จะหายหนาวเอ่ย พอได้ไหมคะ อ้าว ถ้าพอได้แล้วจำได้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองเต้นประกอบเพลงและทำท่าพร้อมกันค่ะ ไปเลยค่ะ
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย งานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
ฤดูหนาว จะเริ่มและอยู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สภาพอากาศของฤดูหนาวก็อย่างที่บอก ฤดูหนาวก็ต้องมีอากาศที่หนาวเย็นนะคะ อากาศจะค่อนข้างเย็น บางครั้งก็อาจจะเย็นถึงเย็นมากเรียกว่าหนาวนั่นแหละค่ะ ลักษณะของฤดูหนาว เมื่อย่างเข้าฤดูหนาว สภาพอากาศก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นลงนะคะ อากาศจะค่อนข้างหนาวเย็น อาจจะเกิดหยดน้ำค้างเกาะตามกิ่งไม้หรือตามใบไม้ได้ จะมีลมที่เย็น ลมมวลลมที่ผ่านจะเป็นลมเย็นหรือเรียกว่าลมหนาว แล้วก็บางครั้งอาจจะปกคลุมไปด้วยหมอกในยามเช้า สภาพอากาศก็จะค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ นี่คือลักษณะของฤดูหนาว เด็กๆ คะ เรามาดูสภาพอากาศในช่วงฤดูหนาวของแต่ละภูมิภาคกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ภาคเหนือเลย จากภาพที่เห็นเด็กๆจะเห็นได้ว่าสภาพบรรยากาศของภาคเหนือหรือจังหวัดในทางภาคเหนือนั้นบนยอดดอยอากาศหรืออุณหภูมิก็จะลดลง อากาศจะติดลบอุณหภูมิจะติดลบมีลมหนาวมีทะเลหมอกปกคลุม บางครั้งอาจจะมีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งเกาะอยู่ตามใบไม้หรือยอดไม้กิ่งไม้ค่ะ ในส่วนของภาคกลางนะคะ สภาพอากาศของภาคกลางหรือหลายๆจังหวัดในภาคกลางตัวอย่างเช่นปริมณฑลและกรุงเทพมหานคร นี่เลยค่ะ อากาศก็จะเย็นลงในช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นจะมีลมเย็นบางพื้นที่บางจังหวัดก็อาจจะมีหมอกบางๆสีขาวแบบนี้นะคะปกคลุมอยู่ในบางจังหวัดบางพื้นที่ อ๋อแต่ต้องหมั่นสังเกตให้ดีนะคะว่า หมอกบางๆหรือว่าฝุ่นมันแตกต่างกันนะคะเด็กๆช่วงนี้บ้านเราก็จะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะไม่ว่าจะเป็นหมอกหรือเป็นฝุ่นเด็กๆออกจากบ้านก็ต้องระมัดระวังสวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันไม่ให้ระบบทางเดินหายใจของเรานั้นผิดปกติหรือเราอาจจะเจ็บป่วยได้ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการดูแลตัวเองก่อนออกจากบ้านนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูสภาพภูมิอากาศและสภาพอากาศของภาคอีสานกันค่ะ ในภาคอีสานนั้นหรือจังหวัดต่างๆที่อยู่ในภาคอีสาน บรรยากาศบนพื้นที่สูงอาจจะมีอากาศที่ติดลบอุณหภูมิลดลงอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็นกว่าภาคอื่นๆนะคะ มีหมอกปกคลุมในช่วงเช้าและเย็นเช่นกัน และบางครั้งก็อาจจะมีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งเกาะติดอยู่บนใบไม้กิ่งไม้เด็กๆเคยเห็นแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งไหมคะ อ่านั่นก็คือหยดน้ำที่ติดอยู่ตามกิ่งไม้ต่างๆนั่นเองจากหยดน้ำเวลาถูกอากาศที่ติดลบหรืออุณหภูมิที่ลดลงหยดน้ำเหล่านั้นก็จะกลายเป็นน้ำแข็งหรือแม่คะนิ้งแบบนี้ล่ะค่ะ มาถึงสภาพอากาศในช่วงของฤดูหนาวของภาคใต้นะคะ ในภาคใต้ บรรยากาศบนพื้นที่สูง อากาศก็จะเย็นลง อุณหภูมิก็จะลดลงเช่นกัน มีทะเลหมอกปกคลุมนะคะ แถวบริเวณชายฝั่งทะเล อาจจะมีลมที่แรงและเย็น เด็กๆ เวลาไปเที่ยวภาคใต้ เด็กๆ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ หากจะต้องเดินทางโดยทางทะเลหรือทางเรือ ก็ต้องระมัดระวัง ฟังข่าวจากกรมอุตุให้ดี เมื่อใดที่มีคลื่นลมแรง เราก็ไม่ควรที่จะออกจากฝั่งนะคะ แล้วก็ต้องดูแลรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ เที่ยวภาคใต้ก็คงจะสนุกเช่นกันในฤดูหนาวนะคะ ทีนี้เรามาดูการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเมื่อถึงฤดูหนาวกันนะคะ ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างที่บอกไป อากาศก็จะเย็น บางครั้งอาจจะมีอากาศที่หนาว เด็กๆควรจะสวมใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างหนา หรือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนยาวหรือเสื้อกันหนาว กางเกงขายาว ไม่ควรสวมใส่กางเกงขาสั้นนะคะ เพราะจะทำให้เราเนี่ยยิ่งหนาว อุณหภูมิร่างกายก็จะปรับไม่ทัน เราอาจจะเป็นหวัดได้นะคะ หรือบางครั้งถ้ายังอบอุ่นไม่พอ เด็กๆสามารถหาผ้าพันคอมาพันที่บริเวณคอ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายได้ค่ะ นี่เลยค่ะ ถุงเท้าก็สามารถสวมใส่ได้ เพื่อทำให้เท้าของเรานั้นอบอุ่นยิ่งขึ้นได้ค่ะ มาดูการดูแลสุขภาพร่างกาย ด้านอาหารกันบ้างนะคะ เราควรทำให้ร่างกายเรานั้นอบอุ่นอยู่เสมอ เราสามารถไปอยู่ในที่ที่อบอุ่นได้ เช่น อาจจะก่อกองไฟ หรือสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย เราไม่ควรเปิดแอร์นะคะ สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ควรทำก็คือเด็กๆควรจะดื่มหรือทานอาหารที่มีความร้อนหรือความอุ่น ไม่ควรทานอาหารเย็น ยิ่งเครื่องดื่มนะคะ เด็กๆควรจะดื่มนมหรือโกโก้ร้อนๆ เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ และที่สำคัญก็ควรที่จะห่มผ้าเวลานอน หรือถ้าไม่นอน เด็กๆทำกิจกรรมต่างๆ ก็ควรจะสวมเสื้อผ้าที่หนา เพื่อให้ร่างกายเรานั้นไม่หนาวจะได้ไม่เป็นหวัดยังไงล่ะคะ เรามาดูข้อดีของในช่วงของฤดูหนาวกันนะคะ เมื่อถึงฤดูหนาวเนี่ย สภาพอากาศก็จะทำให้เรานั้นนอนหลับง่ายขึ้น เพราะอุณหภูมิในร่างกายจะลดลง เมื่อเราพยายามนอนหลับ ซึ่งถ้าหากเป็นหน้าร้อนแล้ว อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าจะหลับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวจะใช้เวลาสั้นมากกว่า ด้วยความที่ตอนเช้านั้น ท้องฟ้าก็จะสว่างช้า จึงช่วยให้หลับได้ยาวนานขึ้น เนื่องจากไม่มีแสงแดดมารบกวนขณะที่เรายังนอนหลับอยู่ค่ะ ส่วนข้อเสียของฤดูหนาวนั้น อากาศที่หนาวมักจะทำให้เด็กๆเป็นหวัด คัดจมูก มีน้ำมูกไหล รวมถึงอาจจะเป็นไข้ปวดศีรษะร่วมด้วย อย่างที่บอกไป เด็กๆก็ต้องรู้จักวิธีระมัดระวังดูแลตัวเอง รักษาตัวเอง ให้ร่างกายของเราอบอุ่นอยู่เสมอ ในช่วงของฤดูหนาวนะคะ ถ้าหากเด็กๆรู้สึกไม่สบาย เช่นเป็นหวัด น้ำมูกไหล เป็นไข้หรือปวดหัวไม่สบายตัวนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรทำ เด็กๆควรที่จะบอกผู้ปกครองหรือบอกคุณพ่อคุณแม่ ให้รู้ให้ทราบในอาการของเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ก็จะมีวิธีรักษาให้เด็กๆหายจากอาการไข้หรือไม่สบาย หรือหากว่าถ้าเป็นมากกว่านั้น คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาเด็กๆไปหาคุณหมอ เพื่อทานยารับยา แล้วก็กลับมาพักผ่อน เด็กๆต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ห่มผ้าด้วยนะคะ ไม่ควรรับประทานยาเอง โดยที่ไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ มันอันตรายมากเลย เอาละค่ะ ฝากไว้นะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพร่างกายตนเองให้ดี ตามที่คุณครูได้สอนไปและเรียนไปในวันนี้นะคะ เท่านี้เด็กๆก็จะสนุกและมีความสุขในหน้าหนาวและฤดูหนาวค่ะ
ค่ะเด็กๆคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเล่มการบ้านคณิตศาสตร์นะคะ อ่าไปดูการบ้านกันนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆทำการบ้านหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้คือหน้าที่สามนะคะอ่าดูนะคะเด็กๆ เห็นไหมเอ่ยว่ามีเลขสามคุณครูให้เด็กๆนะคะทำหน้านี้ โจทย์บอกว่า ให้นับภาพแล้วเขียนตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทยลงในช่องว่างนะคะอ่ะเด็กๆมาดูกันนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อด้วยกันค่ะ อ้าวเด็กๆก็ลองมานับก่อนนะคะ นี่ค่ะ ข้อนี้มีจำนวนของทั้งหมดกี่อัน อ้าวฝึกนับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ สิบเอ็ด อัน เขาก็ใส่เลข สิบเอ็ด อาราบิกนะคะ และก็มีเลข สิบเอ็ด ไทยเพื่อเอาไว้ให้เด็กๆฝึกเขียน สิบเอ็ด มี หนึ่ง กับ หนึ่ง นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มี หนึ่ง สอง ตัว หนึ่ง ไทย สอง ตัวนะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนตามรอยจุดปะลงไปเลยค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ และข้อต่อไปนะคะ อ่า ดูข้อต่อไป นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ มี สิบสอง อัน สิบสอง มี หนึ่ง กับ สอง นะคะ เขาให้ หนึ่ง กับ สอง ไทยมาแล้ว ต่อไปช่องที่หายไปคือช่องอาราบิก เลขอาราบิกนะคะ เด็กๆก็เขียนเลข หนึ่ง กับ สอง อาราบิกลงไปเลยค่ะ เลข หนึ่ง และก็เลข สอง นะคะ อ้าว ค่อยๆลองทำแบบนี้ให้หมดทั้ง ห้า ข้อเลยนะคะ เติมลงไปในช่องว่างนะคะ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนเด็กๆนับได้นะคะ อ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งตัวอย่างนะคะ วิธีการฝึกอ่านนะคะ สิบเอ็ด นะคะ นี่คือ สิบเอ็ด ภาษาอังกฤษก็คือ eleven ต่อไป สิบสอง นะคะ สิบสอง ภาษาอังกฤษก็คือ twelve ต่อไปค่ะ อ่านว่า สิบสาม นะคะ นี่ สิบสาม มี หนึ่ง กับ สาม ภาษาอังกฤษก็คือ thirteen ต่อไปค่ะ สิบสี่ นะคะ มี หนึ่ง กับ สี่ แบบนี้ ภาษาอังกฤษ สิบสี่ ก็คือ fourteen นะคะ ต่อไป สิบห้า นะคะ สิบห้า ก็จะมี หนึ่ง กับ ห้า นะคะ เด็กๆลองไปฝึกเติมนะคะ ไปเขียนเลข หนึ่ง กับเลข ห้า อาราบิกแล้วก็ไทยนะคะ สิบห้า ภาษาอังกฤษก็คือ fifteen สิบห้า นะคะ อ้าว ลองไปทำดูนะคะเด็กๆ ฝากไว้ด้วยสำหรับการบ้านวันนี้ เล่มคณิตศาสตร์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ กับความรู้เรื่องฤดูหนาวในวันนี้ เอาเรามาทบทวนกันนะคะ หากถึงช่วงฤดูหนาว อากาศก็จะค่อนข้างหนาวเย็น มีลมหนาวเย็น สิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติในฤดูหนาว ตอบคุณครูได้ไหมคะว่าควรทำอย่างไร อ่า ควรจะทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะ เช่น ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างหนา หรือสวมใส่เสื้อกันหนาว หรือเสื้อแขนยาวนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆรู้สึกหนาวเย็นที่มือ เด็กๆควรทำอย่างไรคะ อ่า สวมถุงมือ แล้วเกิดว่าถ้าหนาวเย็นที่เท้าล่ะคะ ก็ต้องสวมถุงเท้า ถูกต้องค่ะ หรือถ้าอยากเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย เด็กๆก็สามารถทำแบบคุณครูได้นะคะ ด้วยการนำผ้าพันคอมาพันไว้ที่คอของเรา เพื่อให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะบรรเทาความหนาวแล้วล่ะค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ การรับประทานอาหาร เด็กๆก็ควรที่จะทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ทานอาหารที่อุ่นและร้อน ดื่มเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นนมอุ่นหรือนมร้อนนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะทานน้ำเย็นนะคะ หากพบว่าตนเองไม่สบายหรือเป็นหวัด ให้บอกกับคุณพ่อคุณแม่ ท่านจะได้พาไปพบแพทย์ หรือหายาที่ถูกต้องให้เรารับประทานเอง เด็กๆไม่ควรหยิบยาทานเองนะคะ เอาละค่ะ ฝากไว้เกี่ยวกับความรู้ในช่วงฤดูหนาว และตอนนี้ก็ถึงฤดูหนาวแล้วเช่นกัน หวังว่าเด็กๆคงนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปปรับใช้ให้ร่างกายอบอุ่นและให้เกิดประโยชน์กับตัวเองนะคะ เอาฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย